ครับพี่น้องโอ้มันหยังเราทางนี้นี่คือนับสวดสวดอยู่นอกบาทนี่ โพดโพแล้วขนาดไล่สดซื่อๆก็ได้มานับ
ห้าแดกดาครับ
เฮ้
เขาจะมาจ้างเขาจะ
มัดจำค่าแดกดากบ่นี่ มีเป็น
เอียงก่อนเอียงก่อนไอ้ตุ้ย
มัดจำยังก็ครับ
มัดจำคณะห้าแดกดาก
อุ้ย
มัดจำค่าเด็ก
มีงานแล้วนะพี่ ปาดคณะหาแดกดากมีงานแล้วพี่น้อง อันนี้มัดจำ
บ่แม่นอันเขาเจ้าโอนมาให้เนี่ยก็คือนับส่วนๆเนี่ยนับเงินทอนเนี่ย
เอานำเงินสอนในให้เจ้าภาพ
เออโอนมาหมื่นนึง
เพราะว่าวงห้าแดกๆมันต้องเอามัดจำเครื่องหนึ่ง
โอป้า
ใช่มาเบิกค่าแรง
อันนี้ค่าแรงคอนวอย
คนไหวบ่นี่
ครับ
ม
จ่ายคอนไว้ล่วงหน้าเลยงานมาท่านได้ไปใจล่วงหน้าเลยบ่
ี โอ้
ว่าธรรมดาครับพี่น้อง
ตายแล้วคณะหาเด็กดัก
เออ
ไปแล้วไปแล้วบัดนี้รับงานหนาได้น่ะ
ไปแล้วไปแล้ว ไปไปเมื่อหากินข้าวกินน้ำ
นี่รับงานหนาได้
ไป ไว้ทีเดียวยังไงจะเอา
ต้องอันนี้ครับ
มึงสิมาถ่ายยังอีกม่วนเอาอีกแล้วไหม
ครับมาจำอีหลีใจ
เออ
แมน
โอ้บอดหาเด็กดัง
บอกอีหลีบอกอีหลี
อีหลี
ธรรมดาที่ไหน
เนี่ยครับอาจารย์ ผมสมัครน้ำได้บ่
บอเขาบอเอาคน
เขาตั้ง
ติดสัญญา
ผู้หาย
เขาเขาตั้งคณะใหม่เลย
ติดสัญญา
อ่ะคุณเซ็น
เขาตั้งคณะใหม่เลย
คุณเซ็นสัญญาก็ไปอยู่กับสาวน้อยผม
เอาผมเซ็นสัญญาซ้อนมาได้ติครับ
ไม่ได้เขาคุณผิดตั้งแต่คิดว่าจะเซ็นสัญญาซ้อนแล้วแต่ของผมในสัญญาผมระบุนะผมเป็นทั้งบอสทั้ง
เออ ตั้ง
ไอ้นั่นสองคณะผมไปได้เออในสัญญาผมมี
นี่ เอา
ผมทำได้สองคณะ
เดี๋ยวสันผมสิไปฉีกสัญญาแล้วผม
โอ้
ก็
สิเซ็นสัญญาแบบไอ้ได้บ่
ก็แล้วแต่คุณไงผมสบายสบายอยู่แล้ว
บ่ บ่ความหมายไอ้สิรับบอสิได้ความหมาย
ไม่ไม่ไม่เพราะว่า
บอสหาแดกดักจะรับไหม
พระเอกผมนี่มันมาตรฐานอยู่แล้ว
ใครครับ
มาตรฐานอยู่แล้วเอา
นักร้องเสียงไว้อะไร
ใคร
เต็มชัยหาเด็กดัก
โอ้ต้อง
แค่นั่งกินก๋วยเตี๋ยวกับคลิปเป็นแสนวิว
อบ
กระเด็นเข่าตา นั่งหวยหมดไปสัก
นั่งก็
เจ้าเฮ็ดบ่ได้ดอกเจ้าบ่ได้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 
บ่บ่ได้บ่ได้อีหลีความสามารถพิเศษของเพิ่น
ความสามารถเขา
มันเป็นความสามารถพิเศษละ
ผมเบิ่งจากการไล่สดเขาเจ้าแล้วสุดยอดอีหลีแต่ละคน
มัน
สวัสดีครับ
เออ
เต็มชัยครับ
อุ้ยหวานอุ้ยอ่อน
เขาจะไป
ขอบคุณครับ
เขาจะไปตั้งคณะอยู่หม่องเจ้าละพุ่น
ขอบคุณ เอฟ ซี
เบิ่งดิ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
เออ
ขอบคุณครับ
โอ้สาธุสานาเป็นที่เราอีหลี
ศาสนาบุเกียว
เอาชาตินี้ก่อน
ศาสนาก่อน
เบิ่งเขาจะไปตั้งคณะอยู่หม่องเจ้าพุ่นเบิ่งเขาพากันไปแล้วพุ่น
ไหน
โอ้นางเอกไปสมัครวะน่ะ
อ้าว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 
นางเอกไปสมัครแล้ว
นางเอกไปสมัครแล้ว
โอ้ปา
คณะห้าแดกดักเขาจองนะเด้อนะเด้อ
มันหยังเนาะทางผลมัน
นางเอกไปแล้วพี่น้อง
อาณาจักรหาแดกดักพ่นนะ
เออนางเอกไปสมัครนางเอกไปสมัคร
โอ้
มีมีหอนนางเอกไปสมัครวะ
เอ้า ลูกชิ้นนี่จะไปน้ำคณะหาแดกดักบ่เนาะรถลูกชิ้น
ฮะ
รถลูกชิ้นนี่จะไปน้ำคณะหาแดกดักบ่
รถเวทีรถพวกเขาเจ้าดอก
มี
โอ้รถขั้วโอ้ยโอ้โห
เบิ่งรูปแม่ค้าไหม
โอ้ยใส่
เป็นแต่บ่เป็นตาอยาก ยังจะมาแนมตาเขียวยังเขาบ่ได้ว่าเจ้าได้ล่ะเขาว่าลูกแม่ใหญ่อันนี้พี่แม่ เขาว่าลูกพี่แม่เขาบ่ได้ว่าเจ้าแม่เบิ่งบังนาวก็หาแต่หน่วยเหี่ยวๆเหลืองๆมา
อุ้ยสตอไม่เอาสตอน่ะ
เออแต่ตอก็หาหน่วยอันแหล่ๆดำๆมาขายน่ะ
ว่าสิบ่เอามาดอกเพราะว่าอยู่น้ำเข็มกับอันเอกหลายๆสตอน่ะ
กูหนีดอกเอง กูช่างเหรอ โอ้รถปุดาคือเรียนลงบูกลัวกับพุ่น อุ้ยสวัสดีพอพืชครับผม
โอ้ยพีท
ผิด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 
โอ้พีดพีดบ่
โอ้จอนี่คือบอกผิดดูเถอะ
มาจับมือหน่อยจ้า
อันนี้ไม่ใช่มือมือครับผม
โอ้เกมคนละมือคนละมืออันนั้นง่วง
คลิปใดนี่
คลิปสอง
บอกเลยเอาตัวอีกจังหน่อยจะมุ้ยล่าไหม
เอาคำว่าก็ดีเออแม่นุ่ยล่องล่องรถติด มันติดนะแม่นุ่ยแม่นุ่ยล่องยัง
ให้ไม่นุ้ยครับไปแน่
เออแม่นุ่ยขับให้แน่แม่นุ่ยขับให้แน่
จอดจอดให้ไม่นุ้ยครับ
จอดจอดจอด
รถแม่ค้าเขาจะไปขายมาลำหาแดกดากมัน
เออเออเออจอดให้ไม่นุ้ยครับสิท้ายคลิป
เออเออ เออเออจอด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 
จอดจอดลงมา
แม่นุ่ยครับแม่นุ่ยครับ
ให้ไม่นุ้ยครับจอดจอดลงมาลงมาลงมา
ลงให้แม่นุ่ยครับแม่นุ่ยครับ
ให้ไม่นุ้ยครับ ลงลง
ลงลง
สิเลี้ยงเนื้อย่างมือแรง
โอ้ เออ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 
ลงมา ลงมาสิสั่งจะหน่อยหาชุดนี่
บอดหาแดกดาก
ท่านบ่ได้สแต็กเด้อสิบอกให้ ลงมา
อืม
เออ
เอาอย่างนี้
เอาใครให้เจ้าครับแหม
โอ้ทำไม
โอ้ยมันก็
คนอื่นโอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย้
ครับรถจังไดจังไดไปขนใหม่ออกจากทาง
เอา ตัวรู้แล้วบ่ครับติดเลยนี่ โอ้ยบ่ได้กินดอก้บ่บ่สร้างดอกมันนี่
โอ บ่ได้กิน บ่ได้กินบ่ได้กินแม่แม่หน่วยจะจับขึ้นแมงวันแตกพูดแล้วว่าหันไม่แกล้งขี่เขาน่ะจะจับมา ฮะ
โอ้ คือบ่ไปตั้งโอ้ บ่บ่บ่เอาดอก
อืม โอ้เอาเนี่ย
สวัสดีครับไอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับ อ้าว
กูว่าเห็นสัญญาฮอดยี่สามปี
อื
เอาเฮ็ด
ม
เอาเหลือเอาไส้
เตี้ย
เฮ็ดเอาเหล็กคือ
เอาคือถือโตเนี่ย
ตัวตรงตรงเลย
เฮ็ดเอาเหล็กคือ
เอาอีหลีเหรอถือโตอีหลี
สุดยอดดีเนาะ
อืมสุดยอดนะ
เอ
แต่ว่ามื้อ่นี้ฝากไว้เลยเหล็กเล่า
อ
สี่เจ็ดกับสามสองถือเลยสองตัวสองตัว
มันออก
เรียกเล่าอีกแล้วพี่น้อง
มันออกกี่โมงเหรอพี่
ที่เกี่ยวกับสามสอง
ออกสองทุ่มยี่สิบห้า
อืม
ยังไปใส่กับหยาบตัวห้อยพระเจ้าเนาะ
เออ เหยียบห้อยการใช้ละส่วนใหญ่ ไปไหนมาครับผอพืชอืมมาสร้างรูปนี่แต่
สร้าง
โชว์เลยครับ
เป็นอย่างคือเป็นเป็นอย่าง
อะไรเขา ผู้ ผู้จัดการเขาก็ต้องดูแลกันสิเนาะ
เป็นอย่างคือให้อันข้าวหอมปากหอมแก้มคักแน่
เอาก็ผู้จัดการเนาะ
อันรูปออกชื่อนี่ซ้ำนี่คันบ่ออกชื่อนี่สิพากันเฮ็ดซ้ำใดนี่
พักก็หนีอีกแล้วเนาะ
ครับ
มี โจกกันติดมือเหลืองก็คือมาพุ่นละติ
ฮัลโหลจ้าหักเงินอ๋อคุณปอเหรอห
วางเลยัวาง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 
กเงิน หักเงินไอ้เข็มสองสองพันเด้อวะเนี่ย เดี๋ยวจะบอกวันนี้เขมกมลชัยไม่มาไลฟ์สดนะคะไม่ต้องโอนเงิน
น่ารักน่ารักน่ารัก
เออเอออุ้ย
อะไรอ่ะ
ทำไมพกมัมมาเยอะจัง
ไม่ได้มัมหำ
เดี๋ยวโดนไอเออมันไม่ไม่ใช่คำหยาบนะมันไอ YouTube มันไม่ได้เนาะ
ใช่ไม่เป็นไรไม่ได้คำหยาบ ถ้าคำหยาบมันจะเหนียวเหนียวหน่อย
เนี่ย แฟนคลับบอกว่าแฟนคลับบอกว่าอยากเห็น
เห็นยัง
อยากเห็นยายไรหอมแก้มพี่เขมมา
โอ
บอบอบอเด้อ
เนี่ยดูเขาพิมพ์มานี่
้ย
บอบอบอ
อย่าเฮ็ดดอกหน้าที่
ทำไมอ่ะ
ขัดสิหอมแกกระมดใช่ไปหอมดากอีนั่นสิบุดีกว่าติ
หน้าที่เปื่อยหน้าที่เปื่อยหน้าที่เปื่อย
เหรอ
อืม
เอาทำไมล่ะ
หน้าที่เปื่อยไม่ไม่ หน้ามันจะเปื่อยไหม
มันนอนไม่หลับหรอกเพราะว่ามัน
เขา
หน้ามันเปื่อย
ไม่ถ้า
อะไรนะอยากให้
พอพีช
จุ๊บ
พอพีช
จ้ะ
ถ้าหน้าจริงๆเนี่ยหอมอยู่แต่ว่านี่หน้าปลอมทั้งหน้าเลยก็เลย
อุ๊ยสะเทือน
ข่อยบ่เกี่ยวข่อยบ่เกี่ยว
ขอโทษด้วยครับบอกเกี่ยว ขอโทษ
เขาสิมาด่าปลอมยังข่อยยางตำห้าวเหล็กไง
โอ้ข่อย
ดังข่อยได้
บอแมน
บ่เกี่ยว
หักข่อยไม่ได้ไปเสริมดังนี่ล่ะ
พ่อพ่อตำห้าวเล็กแบบแตนมาตอดอีก
ลืม
เออ
มันก็เลยแดงแดง
บวมทั้งหน้าทั้งดากเลย
เอ อ
เอ
หน้าแดง
โอ
้
เออ
ย้
ยหายไวๆเด้อหายไวๆเด้อ
อุ้ยแต่นี่ เอออุ้ยยืนตัวนี้สวยมากเลยแสง
มื่อนี้
หน้าดำ
พี่เข็ม
บางบางทีมัน
มื่อนี้พากันมาซ้อมติเนี่ย
ไม่ไม่ดำไม่ดำได้อยู่
หน้าดำหน้าดำ
พากันมาซ้อม
ป้าสะออน
มาซ้อมครับผมมาซ้อม
คู่รักใหม่ดินี่
ด้วยอย่าว่าเถอะขั้นเถ่าปาน
เนี่ยเห็นไหมแฟนคลับมาบอกว่าอยากเห็นยาย
เอาไลฟ์สดแล้วนี่
ไลฟ์สดไลฟ์สด
ไล หอมแก้มเขมกมลชัยจังจ้างห้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปให้อ่านให้อ่านน้ำเนี่ย
พันบาท
ไม่ไม่
นี่
ให้อ่านน้ำเนี่ยมันเป็นคลิป
เอาเอาเอา
อะไร
คุณเพชรเอาอย่างนี้ให้ให้หวยลาวออกก่อนค่อยว่ากันเดี๋ยวมันจะไม่ถูกหวยลาว โอ้ยเบาก็ไพ่นักกระไร
ว่าซุมนี้บ่ได้มาซุมนี้บ่ได้มาสอบหรอกมาถ่ายคลิปมาถ่ายได้คลิปอย่างเดียวซุมนี้บ่ได้มาสอบ
เนี่ย
เออเอาแต่อยู่หมองนี่แหล้วพี่น้อง
มาถ่ายคลิป
ไปอีก
เอาก็ผู้จัดการศิลปินเลยดิ
ให้เขาไป ตลาดนัดจริงๆตรงนี้มันเป็นตลาดนัดนะ ตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นตลาดนัดแต่ทีนี้ว่าวันนี้มันไม่ใช่วันนัดก็เลยไม่ได้มาตลาดนัด
เดี๋ยว เขายกให้กลับไปเอาไปซ่อมด้วยนะ
นะครับ
หม้อน้ำ
หม้อน้ำแตกอีกแล้ว
ไม่พูดถึงพูดเล่น
อ๋อ
โอ้ยอัน
สาม สองละสองล้านกว่า
อะไรสองล้าน นะ
ใช่ไหมสองล้านกว่าจำได้
อะไร
นี่รถบ้าน
ราคารถเหรอโอ้แพง
ใช่
ที่สามไปใส่นอ
โพด
อุ้ยแต่มันเลิศอยู่มันน่ารัก
มันมันผสมกับเฮ้า มันไม่สมกับเรา
ถูกด้วยไหมสองสามน่ะหวยน่ะ
ไม่ได้ซื้อเลยซื้อแต่สามสามสาม
เนี่ยอายุผมอ่ะสองสามอ่ะ อายุเลยซื้อได้ตลอดเลยเพราะว่าผมอายุยี่สิบสามตลอดเลย
โอ้จะไปเจ็ดสิบ
ปาดหมาไหมอย่าไร
สมองมัน
อย่าไรหมา
เลย
พุ่นไหมเรียนอยู่พุ่น กูบอกได้ว่ามึงหนูจะมาแนมหนาให้ยังเอก
กล่องก็มาทางนี้สิ
<laughs> กับมันถือหนามึงพอดีไหมพุ่นไหม
โอ้หมาไหม
พุ่นนะ
เอาขนมันคือสีทองทองแดงๆเนาะ
เออสีอีหลี
สีแบบเออสี
สีมันยอมมาหรือว่าจังใดนะบ่ว่าหนาแมน
เนี่ยกระเป๋ารอ
ผมกูละพี่
เอาหมาหมดสีแดง
มึงหันไปเบิ่งดีๆเขาว่าหมาคนหมาแดงๆไว้เรียนมาพุ่นไหม
ขนหมาแหม
สันดานหมาเอ้ย
แอะแอะแอะ
ผมกู
มากินลูกชิ้นไหมเอ๋
มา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 เออหมาเอิ้นหมาบ่แม่นเอิ้นเด็กแอะแอะแอะ
หมามา
น่ะโอ้หมาหัวแดงอีหลีว่ะ หัวแดงลิ้นดำแท้เอาลิ้นออกมาเบิ่งดู
บ่บ่เจ้าอยู่ตรงไหน ถ้าไป
อย่าว่าเลียลิ้นออกมาลิ้นแฉกเด้อมึงอะ
ไปเออกระเทิน
บ่แจกมันยาว
นี่กระเป๋ายังไม่ได้เลยจ้ะ
โอ้ยเมื่อยวะถ่ายคลิปกับเมื่อยได้เลยเนี่ย
หมามันเอายังไปทางหลังพี่
เออไม่เอายังไปข้างหลังเอกเอ้ยเอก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 โอ้ยเอาเมียนอีหลีวะ
เอกรัตนบุรีมาเลยนะเอกรัตนบุรี
เก็บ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 การใช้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 
โอ้ยสับสนเลยจักสิซื้อไหนเอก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 โอ้ยบักหามือ
ไม่ใช่แล้ว
เออเอาจำนี่แหละพี่น้องจำนี่แหละพี่น้องนะครับคลิปนี้ไว้จำนี่แหละ
พอดีไปใช่หรอ
ไปแล้วครบสิบนาทีแล้วเอาคลิปนี้ไว้จำนี้พี่น้องพอกันคลิปหน้านะครับจะขีดตั้งคอนเทนต์วางได้ดอก
ได้สิบอีหลีอย่างยังคนไปคน
ไหนกับหมูกับผ้าโยกขึ้นกับโยกน้ำหลวดแล้วพวกกันคลิปหน้าครับพี่น้อง
โอ้ขอยอมแพ้แล้ว
แรกแรกลงระบอด
บัวถ่ายไว้อีกเอาไว้ลงไลน์กัน
เอาเอาไว้ร่วมกันไว้ร่วมกัน
เปิดวงผู้เด้อ
พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องสวัสดีครับติดตามกดแชร์กดไลค์กด
สลัดมากเหรอไปทาน
เดี๋ยวเดี๋ยวลงคลิปนี้เดี๋ยวจะไปถ่ายพอปอฉลาดไหมครับพี่น้องสวัสดีครับ
ผมยอมแพ้ครับผมยอมแพ้